สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องตาปู Channel อีกแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ มากินข้าวกัน เมื่อกี้ลงไปสั่งกับข้าวที่ร้านเดิม ไม่ใช่ร้านป้าข้างนอกนะ ร้านข้างในรู้จักอีกร้านหนึ่งแล้ว อันนี้ก็คือว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ แล้วก็เพิ่งเซ้งร้าน แล้วก็ไปกินครั้งแรกแล้วติดใจ อร่อยมากเลย แล้วก็ไม่ต้องเดินออกไปไกลร้านป้า แต่ร้านป้านั้นก็ไม่ลืม ก็จะไปกินประจำเหมือนกัน วันนี้ได้ผัดกะเพราครับผม โอ้โห แต่แตน ราคา 80 บาท คุณผู้ชม ดู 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 80 บาท เต็มกะละมังเลย 80 บาท กินได้ 3 วัน แล้วก็บอกว่ากินเมื่อวันก่อนกะเพราหมูชิ้นใช่ป่ะ เอ้ย กะเพราหมูสับ อร่อยมาก ผ่านให้ 3 ผ่านเลย แต่ผมยังไม่ได้ลงคลิปนะ อันนี้คือคลิปต่อไปที่ไปซื้อมาที่จะเอาลงไว้วันหลังนะครับผม เหมือนเดิมข้าวก็หนึ่งกะละมังนะครับ หนึ่งกะละมังในการกินมื้อนี้ มาเลย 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 ฝนก็ทำท่าจะตกครับ มืด มืดแล้ว ท้องฟ้ามืดแล้วตอนนี้ อัดจากมุมหลังบ้าน <laughs> อัดจากมุมหลังเรือน ฝนกำลังทำท่าอีตกครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะที่เข้ามาติดชม แล้วก็ติดตามปูเป้นะ กับช่องตาปูนะ ที่ให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ซับเยอะแล้ว ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆ ขอบคุณเพื่อนที่อยู่ที่ใต้นะ เพื่อนสมัยเรียนจังหวัดกับผมที่ช่วยเหลือนะครับนะ เพื่อนจังหวัดที่เป็นครูอยู่ที่สอนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสงขลา เทศบาล 5 นะครับนะ ขอบคุณมากๆ เลยนะเพื่อน เพื่อนยู ขอบคุณนะ ชื่อยูนะ ชื่อยูไม้วัดนะ ชื่อยูนะ เป็นอาจารย์สอนที่โรงเรียนเทศบาล 5 จังหวัดสงขลาครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ มา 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 มากินข้าว กินข้าว ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะครับนะ แหลงภาษาใต้ เป็ดแซ่บโบงหลาว เป็ดแซ่บ เป็ด เป็ดแซ่บ เป็ด เป็ดนะ เป็ดแซ่บ เป็ดนะ เป็ดนะ เป็ดจังหูหลาวนี่ก็ได้ตาตั้ง แต่หรอย เข้าใจไหม ก็บอกเป็ดเป็ด ถ้าไม่เป็ดกินไม่ได้ พี่น้องเออ เข้าใจไหม เป็ด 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 เป็ดเจ็บก้น เป็ดเจ็บก้น เป็ดเจ็บโบง เป็ดเจ็บวาน เพราะอาหารใต้มันรสจัด อร่อย อร่อยจริงๆ ผัดกะเพราไก่ บอกว่ารสจัดๆ เอาไป ฝนตกแน่นอนพี่น้องเหรอ เรื่องจริง มันมืดฟ้ามัวดินมาแล้ว มันเต็มมันตอง มันเต็มหมดแล้วบนฟ้า จริงๆ ได้รอบ กินได้สามเบอร์ 80 บาท สามหน ภาษาใต้ว่ากินได้สามหน ได้สามเบอร์ หรอยนี่ ตึงข้าวร้อนๆ พี่น้องเออ ตึงว่า อุ้ยตายแล้ววันนี้ลืม มาเด้อ ตาจ๋ายายจ๋า เจ้าที่เจ้าทางเด้อ มากินข้าวกับลูกเด้อ มา มา ไม่ได้เรียกหลายวันแล้ว ไม่ได้เรียกวันแล้ว มา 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 มากินข้าวกันครับ มากินข้าวกัน ไม่มีผักเหนาะเลย ข้าวร่วง ไม่มีผักเหนาะเลย ว่าจะตำสาคูกวน พี่ที่ใต้เขาส่งสาคูมาให้ สาคูบ้านจากพัทลุงเลยนะ ก้าสาคูส่งตรงมาจากพัทลุงเลย ตึงก็เจอน้ำเตมาแล้ว ตึงก็เจอกงมาแล้ว กง ข้าวโพดนะครับ ภาษาใต้เรียกว่ากง กง กง ซื้อกงมาแล้ว ซื้อกงมาแล้ว ซื้อกงมาจากเซเว่นอีเลฟเว่น ก็เพราะกงก็ต้มสุกแล้ว กะว่าจะเอาใส่ในสาคู เดี๋ยวจะตำให้กินดูว่าจะกินได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะอร่อยไม่อร่อย <laughs> ว่าจะกินได้หรือไม่กินได้ ค่อยรู้กันอีกทีหนึ่ง จะตำสาคูกวนนะครับ สาคูมาจากพัทลุง ลองทำดูว่าทำเป็นไหม อร่อยไหม มาแน่นอนพ่อแม่พี่น้องเออ ฝน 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 เนี่ย หนึ่งกะละมัง หนึ่งโกม อร่อย รู้จักกงไหม รู้จักกงไหม <laughs> ภาษากลางก็ไม่รู้จักอีกนะพี่ยุทธเข้าใจไหมครับ กงภาษาใต้เรียกว่ากง ภาษากลางก็เรียกว่าข้าวโพด แต่ละจังหวัดภาษาไม่เหมือนกัน แต่ว่าใช้ประเทศไทยใช้ภาษากลางในการสื่อสาร คุณจะพูดภาษาไหนเราไม่ว่ากัน ได้เปได้เป เข้าใจไหม อร่อย ร้อยร้อยร้อยพี่น้องร้อยร้อย ป้านกับนี้แกงนี้ร้อยร้อยร้อยให้ไปเลยนะ ตามป้านเหมือนกัน คะแนนเต็ม10ให้กาวให้กาวผึ่งกันไม่รู้นะแต่ว่าตาปลาผมกินนะคือว่าร้อยป้าน แต่การเงินกินไม่รู้นะจึงง่ายปริมาณโอเคเยอะ พอๆกับร้านปลาข้างนอกเลย วันนี้กินหนักไก่ครับ <laughs> กินน้ำเนี่ยกินน้ำจากเซเว่นอีเลฟเว่น อยากกิน ไม่ได้ซื้อมาไม่ได้ซื้อมา เมื่อกี้ไปซื้อกับข้าวฝรั่งใจดี ฝรั่งใจดีก็เห็นน้องเป้หน้าตาดีหรือเปล่าไม่รู้ ฝรั่งก็ไปหาเพื่อนเขา แล้วที่อยู่ก็ฝรั่งก็บอกว่า jingle bell jingle bell หมายถึงว่า เลี้ยงทุกคนที่อยู่ในร้าน อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้น้ำโค้กมาว่าเราจะไปกินข้าวเขาเลยก็ thank you so much thank you so much บอกว่าขอบคุณมากมากเลยขอบคุณมากมากเลย ชาวต่างชาติก็ถามเราว่า เตอคนไทยหรือปะคนเตอมาจากประเทศอะไร ทุกคนแหละ จะถามว่าปูเป้มาจากประเทศอะไรเข้าใจผิดตลอด เราก็เลยบอกว่า I come from Thailand I come from South Thailand นะอยู่ทางภาคใต้อยู่จังหวัดปัตตานีอย่างเงี้ยโอ้มันว่าโอ้โน่ไอบอกว่าฉันมองเตอเหมือนกับ ชาติยุโรปอะไรอย่างเงี้ยอยู่นุกไลไทยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็แย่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  ฝรั่งว่าฉันไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทย อร่อย พริกน้ำปลาก็ไม่ต้องใส่พี่น้องเหรอ ก็เลยได้น้ำมาขวดหนึ่ง มันก็ jingle bell jingle bell jingle bell ใช่ไหมพี่น้องเพื่อนคนเจ้า พวกผับพวกบาร์ก็จะมีกระดิ่งอะกระดิ่งกระดิ่งสั่นๆสำหรับว่าถ้าฝรั่งคนไหนใจชาวต่างชาติคนไหนใจดีเขาก็จะสั่งเป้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 งแล้วก็เลี้ยงทั้งบาร์เลยอย่างเงี้ย ถ้ามี20คนก็เลี้ยงทั้ง20คนถ้ามี30คนก็เลี้ยงทั้ง30คนเลยอย่างเงี้ยคุณจะดื่มอะไรก็ดื่ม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  เมื่อวานซักผ้า ยังไม่แห้ง ดูว่าฝนมันจะมาหรือเปล่าถ้ามาจะรีบเอาออก จากราวแขวนผ้า พี่น้องเออเป็ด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 แล้วก็เยอะจริงๆป้าดูสิ ไอ้หมากไอ้หมากเลยเอ็ดแม่แม่ไอ้หมากลั่น นี่เล่นภาษาตายลาว ไอ้ปวดไอ้เกิดเนต เราก็ดีใจนะไอ้เกิดเนตปะนี่ เรื่องน้ำโคก บางทีประจำพ่อแม่พี่น้องเออตกประจำไปเซเว่นน่ะเวลาจะสั่งของอะไรเงี้ย พนักงานเซเว่นก็พนักงานก็ว่า จะพูดภาษาอังกฤษกับเราเลี้ยงฮัลโหลฮัลโหล you pay now you pay now บางทีไปกินก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกัน บรรดาแม่ค้าอย่างเงี้ย เขาจะพูดภาษาอังกฤษใส่เราก็ว่าไม่ใช่ไม่ใช่แม่ค้าคนไทยครับคนไทยโอ้ยายนึกว่าคนต่างชาติต่างชาติอย่างเงี้ย เราก็ขำเนาะ เผ็ด เยอะมาก เอาเข้าตู้เย็นไว้ก็ได้ถ้ากินไม่หมดเพราะว่ามันเยอะจริงๆ เผ็ด ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจกล้าหลุดออกจากปาก <laughs> นี่มันเป็นการแสดงเข้าใจไหมพี่น้องจ๋ามันเป็นการแสดงตัวเจงพี่ตาปูนิสัยดีมากนิสัยเรียบร้อยเหมือนป้าปั๊บไว้ ดูบริเวณห้องได้นะอยู่คนเดียวเรียบร้อยไหม มันเป็นการแสดงที่เลอๆเพราะกินน้ำโค้กเข้าใจไหม เผ็ด จริงเผ็ดเผ็ดเผ็ด ไม่ได้แหลงเล่นไม่ได้แหลงเล่นมันเผ็ดจริงๆ เลยต่างหาก ขอบคุณเจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าที่เข้ามาติดตามชมจ้องตาปัวเจ้า พ่อแม่พี่น้องฟังลาวเด้อเจ้าสบายดีขอบใจเด้อขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องฟังลาวเด้อ ที่เข้ามาติดตามปีตาปูเด้อฟังลาวเด้อสบายดีขอบใจโดยแม่แล้ว มื้อนี้ก็มากินข้าวกับตาปีตาปูเด้อ ไม่ว่าจะเป็นคนอีสานเด้อพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้เด้อขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ ก็เข้ามาติดตามปีตาปูนะครับนะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละก็แค่นี้แหละก็แค่นี้แหละคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ก็เหมือนเดิมแหละไม่ได้จะกินข้าวก็จะมาอยู่นี้แหละครับผม เขาบอกว่าเผ็ดมากเผ็ดแสบวานเผ็ดแสบวานเผ็ดแสบโบงภาษาใต้แสบโบงก็หมายถึงว่า หมายไว้ถึงก้น ภาษากลางหมายถึงก้น นะครับเป็นภาษาพื้นเมืองภาษาภาคใต้ของผมเป็นภาษาที่สุภาพเป็นไม่ได้ภาษาที่หยาบคายนะครับทุกคนให้เข้าใจตรงกัน เผ็ดจริงๆ เผ็ด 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 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและชม กดกระดิ่งก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปูเป้ด้วยครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไม่ใช่อะไรนะ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้กับช่องตาปู Channel ด้วยนะครับ Thank you everybody, thank you everyone, thank you so much, thank you. สบายดี ขอบใจโดย ขอบใจ ขอบใจ จบ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเด้อ โดย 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 แม่นแล้ว แม่นแล้ว สบายดีเด้อจ้า เจ้า พ่อแม่พี่น้องภาคเหนือเจ้า ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ ฝั่งลาวเด้อ ฝั่งไทยด้วยเด้อ พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝนกำลังจะตกแล้วตอนนี้ จากมุมหลังบ้าน อัดจากมุมหลังเรือน ฝนมาเต็มๆ แล้ว ท้องฟ้ามืดครึ้ม ไม่ปลอดโปร่ง ตอนนี้ฝนกำลังตก จะตกตั้งเค้าลงเม็ดแล้วมั้ง